ตัวจริงไม่ได้ทำกันที่ยอดวิว พวกเรากลายเป็นตำนานมาก่อนทำเพลง
อุ้ยดีจังเลยเราเพลงของเราได้กลับมากระหึ่มในโรงหนังอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดในช่วงปีใหม่พี่เลย เป็นเศรษฐศาสตร์มากขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่า
ตอบคำถามก็ภูมิใจนะคะสำหรับนักร้องนางแบบและนักแสดงสาวค่ะเปิ้ล ไอริณ ศรีแก้วนะคะ เมื่อถูกถามถึงข่าวดีที่สุดของปี 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งเธอบอกว่าเพลงดังในตำนานเมื่อ 2 ปีก่อนอย่าง Money ฟังแล้วรวยค่ะ ที่เธอเป็นทั้งคนแต่งเนื้อร้อง และก็อยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำ MV ล่าสุดมีคนขอซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วค่ะ ซึ่งพี่เปิ้ลได้เขียนข้อความบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะคะว่าดีใจจริงๆ เพลงที่เธอแต่งและเป็นโปรดิวเซอร์เองได้ไปดังอีกครั้งในโรงภาพยนตร์ ขอบคุณภาพยนตร์คุณชายและ Workpoint ค่ะ ที่ให้เกียรติซื้อลิขสิทธิ์เพลง Money ฟังแล้วรวย เพื่อนำไปทำเพลงประกอบภาพยนตร์ โดยมีคุณรัฐเกล้าอมรดิตเป็นผู้ขับร้องนะคะต้องบอกว่าคือครั้งนี้เนี่ยแม้เป็นการซื้อแค่ลิขสิทธิ์เพลง ไม่ได้ซื้อคนร้องไปด้วย พี่เปิ้ลบอกไม่เสียดายเลยค่ะ เพราะว่าเธอเองก็อยากเห็นเวอร์ชั่นอื่นๆจากงานเขียนเพลงของตัวเองเหมือนกัน
จริงๆแล้วใครร้องก็โอเคหมดนะคะเพราะว่าจริงๆพี่เห็นใน TikTok เนี่ยน้องๆรุ่นใหม่เขาเอามาร้องมีการร้องเป็นแบบสไตล์ R&B เป็นสไตล์นู้นสไตล์นี้มันก็ดีเหมือนกันเป็นสีสันของวงการบันเทิงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกโอเคค่ะใครร้องก็เพราะเหมือนกันแหละ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
พอทำ Money ฟังแล้วรวยจนกระแสเปรี้ยงปร้างนะคะทำให้พี่เปิ้ลมีกำลังใจค่ะ 2 ปีที่ผ่านมาก็มีผลงานเพลงอีก 2 เพลงก็คือ Passion ต่อด้วยเพลงโซเชียลนะคะ แต่ว่าบางเพลงเนี่ยแม้มันไม่ดังกระแส drop บ้าง แต่พี่เปิ้ลยืนยันว่าการทำเพลงของเธอ เนื้อหาในเพลงแค่ต้องการสร้างกำลังใจให้คนฟัง อย่างเพลงใหม่ล่าสุดเพลงนี้นะคะโซเชียลเนี่ยคลอดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ยอดคนดูแค่ 12,000 กว่าวิวเท่านั้นเอง แต่พี่เปิ้ลบอกโอเคค่ะ ทุกสิ่งเนี่ยถือเป็นการเรียนรู้อะไรที่ทำออกไปมีคนชอบมีคนไม่ชอบ อันนี้ก็ถือว่าปกติค่ะ
ซึ่งเพลงโซเชียลเนี่ยมันเกี่ยวกับการที่เราอย่าไป หลงติดกับมือถือมากนักหรือใช้โซเชียลมากนักมันกลายเป็นว่าพอลงปุ๊บเพลงมันไม่ mass หรือมันหายไปสาบสูญไปเลยค่ะคือพี่เปิ้ลเชื่อนะคะว่าคนที่เป็นนักแสดงเป็นศิลปินอะไรต่างๆเนี่ยล้วนมีภารกิจในการเกิดมาเพื่อ ได้มาทำงานที่มีอิทธิพลต่อความคิดของมนุษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราได้สร้างสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้ มนุษย์เกิด inspiration หรือเขามีกำลังใจมากขึ้นหรือเขามีแรง support ในความคิดของเขาที่จะทำอะไรให้สำเร็จมากขึ้นมันเป็นสิ่งที่ศิลปินควรจะต้องทำค่ะ
พี่เปิ้ลบอกอีกว่างานเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็น part นักแสดงนางแบบหรือนักร้องเนี่ยตัวเองทำสำเร็จเกินเป้าไปแล้ว แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากลองทดสอบความสามารถของตัวเองโดยเฉพาะงานเบื้องหลังนะคะ พี่เปิ้ลเผยว่าปีนี้ค่ะ 2568 มีแผนจะบินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่ยุโรปนะคะ คือเป็นการเรียนคอร์สสั้นๆ ด้านภาพยนตร์ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องเหมือนกันที่จ้องจับตามองนะว่าต่อไปเอ๊ะจะมาสายหนังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เลยหรือเปล่า ซึ่งเธอบอกว่าขอให้ลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันค่ะ
ของเวลาเพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่า